Yo 16 อีกแล้วเหรอวะ เงินเดือนยังไม่เข้าแต่หวยมาก่อน จัดไปดิ พร้อมลุย ตื่นมาเช้าฝันว่าเจอพญานาค ตีเป็นเลข 69 แต่ไม่รู้ว่าจะออกไหม เปิดมือถือเช็คแนวทาง TikTok บอกให้ซื้อ 89 เอาไงดีวะใจ เดินตลาดเจอแม่ค้าหน้าคุ้น เธอยื่นลอตเตอรี่บอกใบนี้เลขดัง ถามราคาเธอบอกใบละ 150 เฮ้ยพี่ครับ ลอตเตอรี่นี่มีทองเคลือบหรือปะเนี่ย ซื้อหวยทีไร ใจมันลอย แต่โดนกินทุกงวด โอ้ย ย้อยละลอย ฝันเห็นทอง ฝันเห็นผี สุดท้ายออก 01 แล้วเลขตู้คืออะไรนี่ อ้าว แล้ว 98 ที่เพื่อนบอกล่ะ ไปออก 89 โอ้ยย้อย มันกลับเลขอีกแล้ว Yo เล่นหวยเหมือนเล่นเกมโชค แต่เจ้ามือแม่งเหมือนมือโปง งวดนี้ก็เฉียดงวด งวดหน้าก็แปลก แต่ใจก็ยังแหลก แล้วก็ยังอยากแทง เปิดยูทูบฟังสูตรอาจารย์ บอกให้จับคู่เลขตามวันจันทร์ถึงศุกร์ สุดท้ายเลขที่ออกมันไม่มีในลิสต์ ผมไม่อยากโทรไปเคลมกับหลวงพ่อเลยพี่ คือความหวังที่ซื้อได้ทุกงวด แต่เงินในบัญชีนั้นลดลงทุกเจ็บปวด ไม่ได้กลัวความจน กลัวแต่เลขจะเฉียด เพราะเวลาเฉียดมันเจ็บกว่าโดนบอกเลิกอีก ชีวิตเหมือนหวยไม่มีสูตรสำเร็จ บางทีโชคดี บางทีโดนเท แต่ขอแค่มีลุ้นใจก็ไม่เข็ด งวดหน้าเจอกันใหม่ พกเศษเหรียญไปเสี่ยงเด็ก ชีวิตเหมือนหวย ไม่มีสูตรสำเร็จ บางทีโชคดี บางทีโดนเท แต่ขอแค่มีลุ้น ใจก็ไม่เข็ด งวดหน้าเจอกันใหม่ พกเศษเหรียญไปเสี่ยงเด็ก เป็นละลายละลายละลายลา ละละลายละลาย ละละลายละลายละลายลาลาลา ลาลา เอาแปด เอาแปด แปด แปด เก้าแปดที่อะไรนี่ เอาแล้ว 98 ที่เพื่อนบอกล่ะ ไปออก 89 โอ้ยย้อย มันกลับเลขอีกแล้ว ว่ามันเล่นเกมโชค แต่เจ้ามือแม่งเหมือนมือโปร งวดนี้ก็เฉียดงวด งวดหน้าก็แปลก แต่ใจก็ยังแหลก แล้วก็ยังอยากแทง เปิดยูทูบฟ งสูตรอาจารย์บอกให้จับคู่เลขตามวันจันทร์ถึงศุกร์สุดท้ายเลขที่ออกมันไม่มีในลิสต์ ผมไม่อยากโทรไปเคลมกับหลวงพ่อเลยพี่หวยก็คือความหวังที่ซื้อได้ทุกงวด แต่เงินในบัญชีนั้นลดลงทุกเจ็บปวด ไม่ได้กลัวความจน กลัวแต่เลขจะเฉียด เพราะเวลาเฉียดมันเจ็บกว่าโดนบอกเลิกอีก ชีวิตเหมือนหวยไม่มีสูตรสำเร็จ บางทีโชคดี บางทีโดนเท แต่ขอแค่มีลุ้นใจก็ไม่เข็ด งวดหน้าเจอกันใหม่ พกเศษเหรียญไปเสี่ยงเด็ด ชีวิตเหมือนหวยไม่มีสูตรสำเร็จ บางทีโชคดี บางทีโดนเท แต่ขอแค่มีลุ้นใจก็ไม่เข็ด งวดหน้าเจอกันใหม่ พกเศษเหรียญไปเสี่ยงเด็ด